สวัสดีครับผมผมต้นจาก catalog spa นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ในส่วนของการผลิตนะครับ สำหรับอุปกรณ์ร้านนวดร้านสปาว่าของเรามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลย มาดูการผลิตด้านในกันดีกว่านะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในการผลิตของตัวเตียงสปานะครับ เตียงสปาความกว้าง แปดสิบ ยาว สอง เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพัน บาท อันนี้คือพร้อมเบาะรองนวดนะครับสำหรับ เบาะเจาะรูนะครับ อันนี้คือผลิตยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนในการผลิตนะฮะเราก็สามารถสั่งผลิตได้เลย อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ขายของนะครับ ตามตลาดนัดหรือตาม ตลาดทั่วๆไปนะครับ ที่ต้องการใช้ในเคาน์เตอร์ต่างๆ เราก็สามารถผลิตให้ได้นะครับผม อ่านะครับ อันนี้คือเคาน์เตอร์นะครับที่ลูกค้าได้สั่งมานะครับ อันนี้ก็คือต้องการความสูงเท่านี้ความกว้างเท่านี้นะครับ เราก็สามารถผลิตให้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะก็จะมีป้ายด้วย ด้านบนอันนี้ผลิตจากไม้สนล้วนๆเลยนะครับ น้ำหนักเบา นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องราคานี้เราคุยกันได้เลยครับ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตู้อบบิวตี้นะครับ ที่น้องก็อยู่ข้างหน้าครับ ที่ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนในการโป๊สีนะครับ นะฮะอันนี้ก็ตู้อบเหมือนกันนะครับ อันนี้คือลูกค้าก็สั่งหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็ส่วนเตียงเตียงสปาที่ลูกค้าสั่งนะครับ อันนี้ก็รอทำสีนะครับผม เตียงนวดไทยเตียงสปาเราสามารถผลิตและก็สั่งทำได้นะครับ ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะฮะ นะครับ ในส่วนของการผลิตนะครับ ในส่วนของร้านนวดร้านสปาทั่วๆไปนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ร้านนวดร้านสปาเนี่ยก็เกี่ยวพวกเตียงนวดต่างๆนะครับ ก็สามารถสอบถามได้เหมือนกันนะครับผมอ่าเรามีเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด แปด เจ็ด สี่ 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 นะครับผม แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับ แอท catalog spa นะครับ เราสามารถเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับผมฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ และมีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าของทาง Catalog Spa เท่านั้นนะครับ มีโปรโมชั่นในส่วนของเรื่องการสอนการทำการตลาดออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับ Google นะครับ Google Business ก็คือ Google ปักหมุดแผนที่ร้านค้าของคุณให้ลูกค้าเป็นที่รู้จักนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Google Ads นะครับ ในส่วนของตัวยิงโฆษณาให้สำหรับลูกค้าคนที่ search เข้ามา search นะครับคำว่าการใช้บริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น นวดหรือสปานะครับ ก็จะมีโฆษณาของคุณขึ้นอยู่หน้าแรกนะครับ อันนั้นก็ผมก็จะเป็นคนสอนให้นะครับ ครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ร้านนวดร้านสปานะครับ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด แปด เจ็ด สี่ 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 นะครับผมหรือเบอร์บริษัทนะครับผมเป็นเบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้หรือ ไลน์ แอดนะครับ แอท catalog spa นะครับ C A T A L O G S P A catalog spa นะครับ แอท catalog มีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม แอท catalog spa นะครับ ก็จะมีน้องๆแอดมินนะครับคอยตอบคำถามหรือคอยส่งรูปภาพให้ดูนะครับผมว่าของเรามีบริการเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่าวันนี้ยังไงผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ต้น catalog spa สวัสดีครับ